เล่นมาตั้งนานก็ไม่โหดสักที เติม Robux ดีแม่งเลยไหมเนี่ย อีซุปเปอร์ไซยา อีโหมดสัตว์หางก็มี คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นเมื่อเติม Robux กับร้าน LAWABUX สนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวฉันมันหอมขนาดนั้นเลยหรือทำไมพวกเจ้าถึงได้เข้ามาดมถึงขนาดนี้ฮะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน Best Evil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกกำหนดการนะครับทุกคนครับ Rate Up หรือว่ากิจกรรมตัวละครที่มันจะได้แน่นอนอ่ะคุณผู้ชมครับการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบได้แน่นอน ซึ่งตอนนี้นะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้วอ่าหนึ่งครั้งคุณผู้ชมครับนั่นก็คือตอนจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือครั้งแรกของเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนครับขอย้ำว่านี่คือของเซิร์ฟไทยนะครับ Rate Up ของจักรพรรดิเด็กนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับประมาณวันที่เอ่อสิบหก สิบเจ็ดผมจำไม่ได้นะครับประมาณคร่าวๆนะก็คือ สิบหก สิบเจ็ดอ่ากรกฎาคมทุกคนครับเมื่อเดือนที่แล้วนะมี Rate Up จักรพรรดิเด็กเข้ามาและหลังจากนั้นนะครับผ่านไปไม่กี่สัปดาห์คุณผู้ชมครับกระเป๋าเด็กมาทุกคนเออเฮ้ยอันนี้เป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่เขาเอากระเป๋าจักรพรรดิเด็กต่อจาก Rate Up จักรพรรดิเด็กเนี่ยคือความบังเอิญหรือเปล่าหรือว่า จี เอ็ม เขาตั้งใจหรือว่ามันมีกำหนดการแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับกระจ่างเลยนะครับว่าทุกคนมีหวังแน่นอนครับผมเพราะว่า Rate Up ตัวต่อไปนะครับจะเป็น Rate Up ของอะตอมิกเว้ย แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือถ้าเกิด Rate Up อะตอมิกมาอะไรจะมาตามล่ะครับอ่ะคิดตามนะครับคิดตามนะครับก่อนหน้านี้นะครับ Rate Up จักรพรรดิเด็กมา ผ่านไปประมาณไม่กี่สัปดาห์กระเป๋าเด็กก็มาครับทุกคนครับไอเทมเฉพาะนะ อ่ะทีนี้นะครับ Rate Up ต่อไปก็คือของอะตอมิกนะครับจะเข้ามานะครับประมาณวันที่ สิบหก นี้แหละคุณผู้ชมครับถ้าผมคาดการณ์ไม่ผิดนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด นี้แหละครับ Rate Up อะตอมิกจะมาเว้ยและหลังจาก Rate Up อะตอมิกหมดนะครับผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์คุณผู้ชมครับเดือนต่อไปเนี่ยอะไรที่จะมาต่อคิดตามเลยอะไรที่จะมาต่อใช่แล้วครับทุกคนครับดาบอะตอมิกครับเอออันนี้แหละที่ทุกคนอยากได้เพราะว่าดาบอะตอมิกวิธีที่จะหาก็คือคุณต้องเป็นหนึ่งในสามของ top server ฮีโร่ X ปีศาจทุกคนครับซึ่งผมก็ไม่มีโอกาสได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ไม่ได้เปย์หนักขนาดนี้ไงตอนนี้ก็มาเปย์ทีหลังก็รู้สึกว่าพลาดไปนะครับถ้าเกิดว่าใครพลาดช่วงกิจกรรมตรงนั้นไปนะครับไม่ใช่ที่หนึ่งถึงที่สามของเซิร์ฟนะครับคุณจะไม่มีโอกาสได้ดาบอะตอมิกอย่างแน่นอนแต่ว่าเมื่อมีกิจกรรมสุ่มของมานะครับบอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมครับทุกคนเออคุณจะมีสิทธิ์ได้ครอบครองดาบอะตอมิกนะครับเมื่อกิจกรรมสุ่มอาวุธของเขามานะครับอ่ะและเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกกำหนดการคร่าวๆนะครับซึ่งอ้างอิงจากเซิร์ฟจีนเลยครับทุกคนครับถามว่ามันจะเหมือนกันเหรอครับพี่เหมือนคุณผู้ชมครับเดือนเนี่ยเดือนและวันเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยครับผมส่วนปีเนี่ยก็คือต่างกันแค่ สองพันสิบเก้า กับ สองพัน ยี่สิบ นะครับผมลองไปดูมาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับจากประสบการณ์อัปเดต patch แล้วก็อีเวนท์ที่ผ่านๆมานะครับมันไล่เลี่ยกันเลยทุกคนครับมันใกล้เคียงกันเลยมันอาจจะวันเดียวกันด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเปิดในปีเดียวอ่ะทุกคนครับนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์กำหนดการให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณรูปภาพจากบุคคลคนหนึ่งก่อนนะครับในกลุ่มวันพันแมนกลุ่มหนึ่งนะครับผมก็ได้ขออนุญาตเขาไปใต้คอมเมนต์มาที่เรียบร้อยเลยนะครับขออนุญาตนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นกำหนดการนะครับจากเซิร์ฟจีนนั่นเองทุกคนอ่ะคุณผู้ชมครับนี่คือกำหนดการครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูด้านซ้ายก่อนนะครับด้านซ้ายนะครับให้ดูไปที่ชายเอ็มเพอเรอร์นะครับอันนี้คือจักรพรรดิเด็กนะครับจักรพรรดิเด็กของเขาเนี่ยเข้าเมื่อวันที่ สิบเจ็ดอ่าเดือน เจ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้คือ Rate Up นะครับทุกคนครับกิจกรรม Rate Up ที่อ่าเข้ามาเป็นบอเป็นบ่อพิเศษอ่ะเออเป็นบ่อเป็นบ่อพิเศษที่เวลาสุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้เด็กแน่นอนอันนั้นคือผมเคยทำไปแล้วนะผมก็ได้แล้วด้วยนะอ่ะแต่ของเรานะครับวันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะผมจำได้เลยครับวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด ปี สองพันสิบเก้า ครับทุกคนครับผมได้จักรพรรดิเด็กมานะครับในวันนั้นนะครับทุกคนและนี่ก็คือหลักฐานนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริงนะครับกำหนดการมันเหมือนกันหมดเลยทุกคนครับต่างกันแค่วันที่สักวันถึงสองวันเท่านั้นแหละถ้ามันจะผิดพลาดอะทุกคนครับเออนะครับส่วนเดี๋ยววันที่ สิบหกคุณผู้ชมครับดูให้ดีนะนี่คือวันที่ สิบหก เดือนแปด สิบหก เดือนแปด ก็คือเดือนที่เราอยู่นี่แหละทุกคนครับเดือนสิงหาคมนะครับเดือนแปดนะก็สิบหก เดือนแปดอ่า Rate Up อะตอมิกนะครับซามูไรจะเข้ามานั่นเองนะครับตอนนี้ก็รอไปได้เลยครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ผมลงคลิปนะครับคือวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับสิบสาม เดือนแปด อีกสามวันอ่ะถ้าเกิดว่ามัน late นิดหน่อยก็น่าจะเป็น สิบเจ็ด ทุกคนครับก็รอดูให้ดีนะว่าจะมี Rate Up อะตอมิกมาหรือเปล่าถ้ามีมาเนี่ยทุกคนครับบอกเลยว่าโอ้โหอะตอมิกไปห้าดาวแน่ทุกคนหรือไม่ก็ใครยังไม่มีนะครับก็จะได้จับจองกันในอีเวนต์นี้แหละทุกคนเออรอดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปเลยนะครับสำหรับ Rate Up ตัวต่อไปอีกนะครับเดือนที่เก้านะครับทุกคนครับวันที่สิบแปดเดือนเก้านะก็จะเป็นอ่าราชาทะเลลึกนะครับอ่า ต่อไปอีกนะครับก็จะเป็น Dark Child นะครับในเดือนที่สิบนะครับเดือนที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็พลาดไม่ได้อีกเหมือนกันครับผมผมรอเลยแหละคุณผู้ชมครับพอผมเห็นตารางนี้ผมโอ้โหปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ Rate Up ทัตสึมากิครับทุกคนครับโอ้โห เดือนสิบเอ็ดนะครับรอไปเลยครับผมนะปลายปีอ่ะทุกคนนะทีนี้ก็มีจักรพรรดิเด็กมาอีกแล้วครับผมในเดือนสิบสองนะครับโอ้โหมากันบ่อยเหลือเกินนะครับจักรพรรดิเด็กเนี่ยทีนี้นะครับพอเป็นเดือนที่หนึ่งนะครับทุกคนครับก็จะมีเกริวกันชูปนะครับอ่ามาให้เราสุ่มนั่นเองนะครับต่อไปอีกนะครับก็คือเดือนที่สองนะครับทุกคนครับของปีหน้าเลยนะอะตอมิกก็มาอีกแล้วครับผมแล้วก็ต่อไปอีกนะครับเดือนที่สามของปีต่อไปนะครับคาบุโตะนะครับอาชูล่าคาบุโตะจะมาให้สุ่มใน Rate Up นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นกำหนดการ Rate Up คร่าวๆนะครับทุกคนครับส่วนด้านขวาเนี่ยคือกำหนดการของตั๋วดำนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ากำหนดการมันจะมาเรียงกันเลยนะครับระหว่างคิงนะครับคิงเอ่อตอนแรกโบลอสก่อนนะครับโบลอสคิงเมทัลแบทก็คือกระบอกเหล็กนะเดี๋ยวผมจะพูดเป็นชื่อไทยแล้วกันนะครับทุกคนครับซึ่งในด้านขวาเนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษกว่า กำหนดการธรรมดานะครับกำหนดการธรรมดาเนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับโบลอสคิงกระบองเหล็ก blah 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 ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่าจนไปถึงพวกซอมบี้แมนไอ้กาโร่อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอีเวนต์ comeback ด้วยคุณผู้ชมครับมันจะมาระหว่างเดือนเออดูให้ดีนะครับอันนี้คือผมรอเหมือนกันนะครับผมพลาดโบลอสไปนะครับเดี๋ยวมันจะมี comeback นะครับนี่ครับเห็นรายละเอียดตรงนี้ไหมครับ ด้านขวานะครับทุกคนครับเดือนที่แปดนะครับคือเดือนนี้นั่นเองนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับคิงได้เข้ามาซึ่งตรงเป๊ะเลยนะครับกับกำหนดการของเซิร์ฟจีนเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคนตรงเป๊ะเลยนะครับต่างกันแค่ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เท่านั้นแหละ อ่ะและเดี๋ยวเดือนที่เก้าทุกคนครับ กระบองเหล็กจะเข้ามาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ซึ่งกระบองเหล็กผมไม่ได้มีความสนใจอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าผมจะรอไปถึงปลายเดือนครับทุกคนครับปลายเดือนที่เก้านะครับโบลอส comeback ผมจะรอสุ่มโบลอสนะครับทุกคนครับเพื่อเอาโบลอสมาตีบอสกิลนั่นเอง <laughs> ทีนี้ก็ต่อไปอีกครับทุกคนครับเมทัลไนท์นะครับก็จะเข้ามาในเดือนที่สิบนะครับแล้วก็คิงจะ comeback มาอีกเหมือนกันนะครับในวันที่สิบห้า เดือนที่สิบนั่นเองทุกคนครับคิงจะมาให้สุ่มอีกนะครับ คาดว่าก็คงต้องใช้ตั๋วดำกันอีกเช่นเคยนะผมสำหรับกำหนดการอันนี้เนาะถัดไปครับผมเดือนสิบเอ็ดนะครับ Silver Fang เข้านะครับอ่ะถัดไปอีกนะครับในเดือนเดียวกันนะครับอ่ากระบองเหล็กนะครับจะ comeback มาให้สุ่มอีกเช่นเคยครับต่อไปครับผมในเดือนที่สิบสองนะครับซอมบี้แมนจะมานะครับอันนี้เป็นตัวที่โคตรโกงนะครับเจ้าคอของมันเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนะแต่ไปดูรีวิวมาคร่าวๆแล้วนะครับทุกคนครับโหดมากครับซอมบี้แมนนะครับในเดือนสิบสองเนาะแล้วก็ในเดือนเดียวกันเนี่ยจะมี comeback ของ Metal Knight มานะครับแล้วก็ปีถัดไปเลยนะครับเดือนที่หนึ่งนะครับกาโร่มานะครับอันนี้รอเหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วก็ในเดือนเดียวกันทุกคนครับ Silver Fang นะครับจะ comeback มาให้สุ่มอีกนะครับแล้วก็เดือนที่สองนะครับเป็นแฟลชประกายแสงนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเดือนเดียวกันนะครับซอมบี้แมนจะ comeback มาอีกเหมือนกันนะผมในเดือนที่สองนะครับอ่ะสองรอบเลยนะส่วนในเดือนที่สามครับผมก็จะเป็นเจ้าโคเทสึนะครับอ่ะไอเจ้าตัวนี้ก็โหดมากนะครับตอนที่ออกมาในการ์ตูนนะครับแม่งตบ ตบตบใครอ่ะตบไอ้พวกในลานประลองอ่ะปิวกระเด็นตายหมดเลยทุกคน <laughs> โคเทสึนะครับก็เป็นตัวที่โหดเหมือนกันติด meta เหมือนกันทุกคนครับก็รอกันให้ดีนะครับในเดือนที่สามนะครับทีนี้ต่อไปก็เป็นเดือนที่สี่ครับผมคุณผู้ชมครับก็จะเป็นอ่าฟินิกแมนนะครับจะเป็นนกฟินิกนะครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้กำหนดการตั๋วดำหลายๆคนน่าจะทราบโดยประมาณแล้วแหละและเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไอเทมนะครับไอเทมเฉพาะของไอ้เจ้าพวกนี้มันจะเข้ามาคุณผู้ชมครับซึ่งด้านซ้ายเนี่ยมาแน่นอนครับเพราะว่าเรามี เขาเรียกอะไรอะประสบการณ์เปรียบเทียบจากอัปเดตของเซิร์ฟไทยนะครับที่ผ่านมาแล้วนั่นก็คือกระเป๋า ไฮเทคของจักรพรรดิเด็กนะครับเข้ามาเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมคุณผู้ชมทุกคนครับอ่ะดูให้ดีนะครับเอ่อตัว rate up ของเด็กเนี่ยมาวันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับแต่ว่าไอเทมเฉพาะของเขาเนี่ยเข้าเมื่อวันที่เก้าเดือนแปดนะครับทุกคนครับเก้าเดือนแปด นั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือว่าในเดือนต่อไปถัดจากนั้นอ่ะจะมีไอเทมเฉพาะของตัวนั้นๆเข้ามานั่นเองคุณผู้ชมครับให้เรามาสุ่มกันนะครับซึ่งนะครับใครที่รอดาบอะตอมิกอยู่นะครับบอกเลยว่านี่คือข่าวดีมากๆที่คุณจะไม่ต้องไปซื้อ ไอ ดี ในราคา หนึ่งหมื่น ให้มันเปลืองเงินนะครับทุกคนครับ <laughs> บอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละดาบอะตอมิกจะให้เราได้มาครอบครองนะครับก็เก็บเพชรกันไว้ให้ดีนะบอกเลยว่าคุณได้เสียเพชรกันแน่นอนครับผมอาจจะประมาณสัก ผมเสียไป หมื่น กว่าเพชรนะครับสำหรับกระเป๋าไฮเทคนะครับแต่บางคนในกลุ่มนะครับผมไปเห็นมา หกพัน เพชร เจ็ดพัน เพชร ก็ได้กระเป๋าเด็กแล้วนะครับซึ่งนี่ก็เหมือนกันครับผมถ้าเกิดว่าเป็นดาบอะตอมิกนะครับคุณจะเสียประมาณนี้เลยนะครับไม่มากไปกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นใช้แบงค์ในการแลกเนี่ยก็คงจะอีกเรื่องนึงนะครับสายสะสมเพชรเนี่ยก็คงจะเสียใจไปไม่ใช่น้อยนะครับทุกคนนะจะให้ผมคาดการณ์นะครับก็คืออ่า Rate Up อะตอมิกมาสิบหกเดือนแปดใช่ไหมเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน อ่าวันประมาณวันที่เก้าวันที่สิบของเดือนต่อไปคุณผู้ชมครับจะมีกาชาสุ่มดาบอะตอมิกมาเว้ยเฮ้ย <laughs> รอเลยครับรอเลยครับผมเป็นคนหนึ่งแหละที่จะดองเพชรไว้รอในถึงตอนนั้นนะครับทุกคนทีนี้นะครับก็น่าจะเป็นไอเทมเฉพาะของราชาทะเลลึกมาต่อนะครับอ่าไอเทมเฉพาะของดาร์กชายถัดจากเดือนที่ Rate Up มันมาทุกคนครับวิธีดูนะ Rate Up ราชาทะเลลึกมาเดือนเก้าไอเทมเฉพาะจะมาเดือนสิบนะครับอ่ะ Rate Up ดาร์กชายมาเดือนที่สิบไอเทมเฉพาะจะมาในเดือนที่สิบเอ็ดนะครับ Rate Up ของทัตสึมากิคุณผู้ชมครับมาในเดือนที่สิบเอ็ดไอเทมเฉพาะของทัตสึมากินะครับก็จะมาในเดือนที่สิบสองนั่นเองครับทุกคนครับอ่าก็ประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมครับอ่าสำหรับใครที่อยากรู้ว่าไอเทมเฉพาะมันคืออะไรนะครับยังงงๆอยู่นะครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอย่างเจ้าไอเทมเฉพาะของทัตสึมากินะครับอันนี้คือคนที่เลี้ยงทัตสึมากิไว้นะครับต้องการเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามันจะทำให้ damage ulti นะครับแรงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับเนี่ยอันนี้นะครับคือเวลาเราอัพสามดาวแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะต้องใช้เจ้าไอเทมเฉพาะของมันเนี่ยก็คือชุดเดรสดำนะครับชุดเดรสดำเพื่อใช้ในการอัพสามดาวเมื่ออัพสามดาวปุ๊บนะครับ ulti จะเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือผมคิดว่านะครับ damage เขาน่าจะเพิ่มจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นร้อยกว่าคุณผู้ชมครับโคตรแรงขึ้นไปอีกครับ <laughs> โคตรเกรียนครับส่วนของอะตอมิกนี้ครับอ่าหลายๆคนคงจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับวิธีที่คุณจะอัพสามดาวนะครับคุณต้องกดเข้าไปในนี้ครับแล้วก็อัพดาวตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยมันจะใช้เจ้าดาบอะตอมิกนะครับซึ่งไม่มีช่องทางการหาได้นะครับตอนนี้นะยกเว้นอีเวนต์จะมานะครับหรือว่าคุณได้จากกิจกรรมนั่นเองนะครับตัวอย่างนะครับดูให้ดีนะ คือ damage ตอนแรกมันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เมื่ออัพเป็นสามดาวเมื่อไหร่นะครับ skill ulti จะถูกอัปเกรดขึ้นด้วยนะครับจากหนึ่งร้อยกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงขึ้นเยอะมากนะครับทุกคนครับเออและยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเดรสดำของทัตสึมากินะครับได้ถูกอัพสามดาวไปเรียบร้อยนะครับ ulti คงจะแรงเวอร์วังอลังการมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่านะครับ <laughs> เพราะงั้นแล้วผมก็เลยรอตัวนี้เหมือนกันครับทุกคนครับรอทั้งตัวแล้วก็รอสุ่มชุดเดรสดำเลยนะครับโอเคครับทุกคนครับก็สำหรับไอเทมเฉพาะของเจ้าพวกตั๋วดำนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรน่าจะเป็นตั๋วเป็นตั๋วรูปดาวกระจายอะทุกคนครับน่าจะมาในเร็วๆนี้แหละผมคิดว่านะเอาไว้สุ่มอาวุธให้กับพวกตั๋วดำนะครับ พวกคิงพวกโบลอสอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมาในรูปแบบใดนะครับผมก็รู้ประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากคนในกลุ่มด้วยนะครับที่เอาภาพนี้มาเผยแพร่นะครับแล้วก็บอกว่านี่คือกำหนดการของเซิร์ฟจีนนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมาบอกกำหนดการให้ดูแบบคร่าวๆนั่นเองครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ best evil สวัสดีครับ